ขอนำเสนอโครงการข้าวแต๋นเมืองพรหม ผู้เสนอโครงการนางสาวนันทพัฒน์สังสีแก้ว นางสาวธัญรัตน์ภูลา นางยาใจสังสีแก้ว ขอกู้เงินกองทุนพัฒนาสตรีจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท
หลังจากที่ได้รับเงินกู้จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อนำมาประกอบอาชีพขายข้าวแต๋นเมืองพรหม รายขายส่งทั่วไปจำหน่ายให้กับพ่อค้าคนกลางจากภาคอีสาน จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุดรธานี และจำหน่ายตลาดสดหน้าโรงเรียนพิรามอุทิศ ทำให้มีรายได้จากการขายข้าวแต๋นประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน กลุ่มขายข้าวแต๋นเมืองพรหมขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสำหรับการให้ทุนในการประกอบอาชีพข้าวแต๋น ขอขอบคุณค่ะ